การทำงานในช่วงสถานการณ์แบบนี้มันไม่ได้ดีต่อใจเลยนะ สถานการณ์ที่ว่าก็คือ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ช่วงนี้ยังมีการเคอร์ฟิวต้องกลับบ้านก่อนสี่ทุ่มอยู่ การวางแผนจะเดินทางในแต่ละวัน เวลาไปทำงานหรือเวลาบ้าน ก็ต้องวางแผนดีๆ ตลอดระยะเวลาที่มีสถานการณ์โควิด น่าจะ หนึ่งปี สองปี จะเข้าปีที่สามได้แล้วมั้ง ทุกคนเจอประสบการณ์ชีวิตยังไงกันบ้างคะ ตลอดระยะเวลาที่เราเจอโควิดกันมา ตั้งแต่ยุค สองพันสิบเก้า เข้าสู่ สองพันยี่สิบ และณตอนนี้ก็กำลังจะครบรอบ สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งปี สองปี สามปี สถานการณ์โควิดแบบนี้เมื่อไหร่มันจะจบเนาะ อะไรๆหลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไป แม้แต่เครื่องแต่งกาย สิ่งที่ต้องเพิ่มเข้ามาดูแลสุขภาพของตัวเองในช่วงสถานการณ์แบบนี้ก็คือ หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ วัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ถึงยุคที่ผู้คนจะต้องดูแลตัวเองมากมายขนาดนี้ แต่จริงๆแล้วก็ต้องดูแลตัวเองมาตลอดทั้งชีวิตแหละ เอาให้แข็งแรงที่สุด มีชีวิตให้ได้ ตามอายุขัยของเราให้มากที่สุด มีช่วงเวลาเยอะก็ทำดีให้เยอะๆเข้าไว้ถามว่าช่วงเวลาแบบนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จก็จะตัดต่อให้เลยจ้ะ ณ เวลาตอนนี้ก็คือ สามทุ่มตรงจ้ะ อย่างที่บอกเคอร์ฟิวสี่ทุ่มใช่ไหม ก็ต้องรีบกลับบ้านสิจ้า ไม่งั้นก็จะไม่มีรถเข้าบ้านจ้ะ วิถีชีวิตของคนทำงาน ในพื้นที่เมืองหลวงของประเทศไทย กทม มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ทำงานเสร็จ กลับบ้าน ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี อย่าให้ป่วยเป็นเด็ดขาด ตอนนี้จะบอกนี่คือภารกิจของการเดินทางกลับบ้าน จากออฟฟิศไปบ้านนะเนี่ย จากออฟฟิศเดินทางมาบ้าน ก็เดินจากออฟฟิศมาก่อนเพื่อออกจากปากซอยข้ามมาอีกฟากนึงแล้วก็ค่อยนั่งมอเตอร์ไซค์เข้าไปที่หอพัก วิถีชีวิตเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะแต่ยังดียังเป็นทางสายตรง กลับหอ ออกจากหอตอนเช้าไปทำงานไม่แวะไหนเลย หาข้าวกินก็อยู่ในออฟฟิศทำงานเสร็จก็กลับบ้าน เหนื่อยแค่ไหนก็อย่าท้อเด้อ สถานการณ์แบบนี้ต้องแข็งแกร่งเข้าไว้ แข็งแกร่งทั้งใจแข็งแกร่งทั้งกาย จะได้มีแรงสู้ต่อ มีอะไรให้ทำอีกเยอะ มองโลกในแง่ดีเข้าไว้ให้กำลังใจตัวเองเข้าไว้ อะไรที่มันเป็นปัญหา ก็แก้มันซะอย่าปล่อยทิ้งเป็นดินพอกหางหมู มันจะเครียดเปล่าๆถ้าแก้ได้ในทันทีก็ทำเลยจ้าลงมือทำไปเลยจ้า เรื่องยากๆมันก็จะเป็นเรื่องง่าย มีชีวิตอยู่ได้ในทุกๆวัน ยิ้มรับกับทุกๆเรื่อง ให้กำลังใจตัวเอง แข็งแกร่งเข้าไว้นะคะ ถอนหายใจได้เหนื่อยได้ท้อได้ แต่ขอแค่เวลาแป๊บเดียวก็พอ หลังจากนั้นก็ฟื้นตัวเองให้ได้เร็วที่สุด เพราะเวลามันไม่คอยท่าจ้า อะไรที่เร่งได้รีบได้ก็รีบทำซะ มีสติ มีสติเข้าไว้ มีสติมีสมาธิแล้วมันก็จะเกิดปัญญา ไม่ว่าจะอยู่สถานการณ์ไหนก็จะเดินหน้าไปได้ด้วยดี ไม่เหนื่อยไม่ท้อหมดแรงก็สู้ไปนะจ๊ะ เพิ่มพลังให้ตัวเองมันมีหลายวิธีที่ทำให้ตัวเองมีกำลังใจสู้ต่อ เอาล่ะ ถึงเวลานั่งมอเตอร์ไซค์เข้าบ้านแล้วจ้า ดูซิว่า พอเรานั่งมอเตอร์ไซค์ไปที่หอ จากปากซอย จะใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณกี่นาที มา ทดสอบจับเวลากัน
เมื่อก่อนวินนี่ก็คนเข้าไปเยอะอยู่ ใช่ครับ
หอสำราญค่ะ สรุปการเดินทางในวันนี้ใช้เวลากว่า สิบนาทีจ้า สิบกว่านาทีนี้ก็คือเดินออกมาจากออฟฟิศนะ เดินจากออฟฟิศมาถึงปากซอยข้ามสะพานลอยมาอีกปากซอยนึง แล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ มาที่ห้องพัก ใช้เวลากว่า สิบนาทีตอนนี้ถึงหอห้องพักแล้วจ้า Let's go ได้เวลาพักผ่อน นานๆทีจะกลับดึกนะ ตอนนี้โอเคมาก เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ยิ้มสู้กับทุกๆวันเข้าไว้ แค่นี้นะ ถึงห้องพักแล้ว บ๊ายบาย